Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่เราเนี่ยเจอในส่วนของตัวตลาดแดงนะครับมาติดต่อกัน Bitcoin คริปโตอื่นเนี่ยดูท่าทางว่าจะกลับขึ้นไปแต่ก็ไม่กลับแล้วก็ดิ่งกลับลงมาอีกนะครับแต่ว่าตอนนี้สัญญาณที่ดีเริ่มกลับขึ้นมาแล้วเนาะหลายๆเหรียญนี่เริ่มบวกที่จะขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว CRV เนาะหรือว่าเจ้าตัวแฮกอะไรพวกนี้ครับก็บวกขึ้นมาและที่สำคัญสัญญาณที่บอกว่าตลาดกำลังจะกลับมาอาจจะมาแล้วก็ได้ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูตรงนี้ถูกไหมครับปกติแล้วเนี่ยผมก็จะดูในส่วนของว่าตอนนี้ราคาหุ้นของบริษัทเนี่ยทำเทียบกับคริปโตเนี่ยมันบวกหรือว่ามันแดงแล้วหรือยังส่วนใหญ่แล้วมันมักจะบวกก่อนนะประมาณสักวัน2วันเนาะหลังจากนั้นตลาดเนี่ยก็เริ่มที่จะบวกขึ้นมาตามถูกไหมครับหรือว่ามันจะแดงก่อนประมาณสักวัน2วันนะครับแล้วเดี๋ยวก็ตลาดเนี่ยก็จะแดงตามแต่เพราะว่าเม็ดเงินมักจะไหลเข้าไปส่วนของตัว ETF หรือว่าบริษัทเกี่ยวกับคริปโตเนาะเพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะซื้อตัวคริปโตได้โดยตรงหรือ Bitcoin ได้โดยตรงเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่ Michael Saylor เนาะหรือว่าจะเป็นตัว IBTB ตัว BlackRock หรือว่าตัว ARK อะไรพวกนี้ครับก็คือบวกกันขึ้นมานะโดยเฉพาะในส่วนของพี่ใหญ่เนาะบวกขึ้นมาถึงประมาณ 11% เลยและไม่ใช่แค่หุ้นของพี่ใหญ่มันบวกเท่านั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้นะพี่ใหญ่ Michael Saylor เนี่ยก็กำลังจะถูกรวมเข้าไปในส่วนของตัวดัชนีหุ้น NASDAQ 100นะครับไปวันประมาณสัก วันจันทร์ของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นวันอังคารของเรานะครับแต่เดี๋ยวก็เราจะได้เห็นว่าพี่ใหญ่เนี่ยเติบโตแค่ไหนนะครับแล้วที่สำคัญนะตอนนี้นะครับพี่ใหญ่ Michael Saylor เนี่ยก็ได้ซื้อเพิ่มเข้ามาอีกครับ 5,262 BTC นะครับในราคาประมาณสัก 561 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็ถือว่ายังคงซื้อต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะซื้อเป็นหลักหมื่นขึ้นไปเนาะตอนนี้หลัก 5,000 เนี่ยก็นะครับช่วงกับช่วงแรกๆเนาะที่แกนะซื้อขึ้นมาหลักพันหลัก 5,000 ก็เดี๋ยวน่าจะมีการก้อนใหญ่ๆอีกหรือเปล่าเพราะว่าทันทีที่บริษัทแกนะครับขยายแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆก็น่าที่จะทำให้แกเนี่ยสามารถที่จะมีเงินทุนมากขึ้นอาจจะมีการออกหุ้นอะไรแบบนี้นะครับเอามาระดมทุนเอามาซื้อตัว Bitcoin เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แกทำมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะก็พอแกระดมทุนซื้อมาปุ๊บมันก็ทำหุ้นให้แกโตขึ้นอีกแกอาจจะออกหุ้นเพิ่มอีกแล้วก็ซื้อขึ้นอีกแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้พี่ใหญ่ Michael Saylor นะครับก็ได้แนะนำนะ CEO ของตัว Amazon นะคุณเจฟนะครับบอกว่าให้ซื้อ Bitcoin ในมูลค่าประมาณสัก600ล้านเนาะเอามาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำของเขาเนาะซึ่งเขาก็ไปนะตอบทวิตในส่วนของตัวด้านล่างเนาะก็ถือว่านะครับคุณเจฟเบซอสเนี่ยก็เริ่มแล้วนะที่จะมีสัมพันธ์ที่ดีกับตัวคริปโตเนาะเพราะว่าจริงๆแล้ว Amazon ก็รับตัวคริปโตอยู่แล้วใช่ไหมครับต่อมาก็มีในส่วนของตัวโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็อีลอนมัสก์เนี่ยไปเจอกับตัวเจฟเบซอสอีกเนาะแล้วก็ล่าสุดก็มีพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เข้ามาพูดคุยด้วยนะครับก็ถือว่าสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าเราจะชวดในส่วนของตัว Microsoft ถูกไหมครับหรือว่าพวก Google เองที่ Microsoft เนี่ยไม่ได้ที่จะเข้ามาถือในส่วนของตัวคริปโตหรือว่า Bitcoin เนาะแต่อาจจะเป็นได้ว่าบริษัทที่รองลงมานะครับอย่างตัว Amazon เนี่ยอาจที่จะเข้าไปเล่นแล้วก็ถือคริปโตก็ได้นะแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่พี่ใหญ่ Michael Saylor เท่านั้นนะครับที่ซื้อเข้ามาเพราะว่า Metaplanet เนี่ยก็เพิ่งเข้าไม้ใหญ่ไปสำหรับเจ้าตัว Bitcoin เนาะเพราะว่าในช่วงของตัวปรับฐานที่ผ่านมานะครับบริษัท Metaplanet เนี่ยก็ได้นะครับสร้างประวัติศาสตร์เนาะในการที่นะครับซื้อ Bitcoin ไปเกือบประมาณสัก 620 BTC ในช่วงที่ราคามันต่ำไปกว่าแสนเนาะเพราะว่าวันที่ 23 ธันวาเนี่ยที่ผ่านมาเลยนะครับในส่วนตัว Metaplanet ก็ได้ประกาศว่าได้ซื้อ Bitcoin ไปประมาณสัก 619.7 นะคิดเป็นมูลค่าประมาณสัก 60 ล้านดอลลาร์เนาะซึ่งนะครับตอนนี้ราคา Bitcoin ก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณสัก 90,000 กว่า 96,000 อะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะเลยนะสำหรับเจ้าตัว Metaplanet เนาะเพราะว่าพี่ใหญ่ Michael Saylor ก่อนอันนี้จะได้ซื้อที่ประมาณหลักแสนใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยตีว่าเขาเนี่ยซื้อมาเมื่อประมาณวันก่อนเนี่ยก็ 5,000 เนาะเราก็จะได้เห็นกันแล้วว่าเขาก็ซื้อในจังหวะที่แบบขึ้นก็ซื้อนะครับลงก็ซื้อคือซื้อทุกราคาเลยนะแบบว่าถูเฉลี่ยไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็จากรายงานครับบอกว่า Metaplanet เนี่ยระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 23 ธันวาเนาะผลตอบแทนจากราคา Bitcoin เนี่ยพุ่งไปสูงขึ้นประมาณสัก 310% ซึ่งนะครับสูงกว่าช่วงกรกฎาถึงกันยาที่มีผลตอบแทนประมาณสัก 41.7% โอ้โหก็ถือว่ากำไรอย่างมากนะหลังจากที่ซื้อตัว Bitcoin เข้ามาเก็บโอ้โหกำไรปาไป 310% เลยก็ถือว่าแหมมาถูกทางนะแบบเดียวกับพี่ใหญ่ Michael Saylor เลยเนาะอ่ะสำหรับใครนะครับที่ได้เห็นกลยุทธ์แบบนี้แล้วเราก็คิดว่าน่าจะมีนะครับอีกหลายๆบริษัทเข้ามาใช้กลยุทธ์นี้อีกหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่นำเงินเข้ามาสู่สภาพคล่องของโลกคริปโตแล้วก็ผลักดันให้ราคา Bitcoin เนี่ยสูงขึ้นนะแต่ก็นั่นแหละครับต่อให้นะมีคนซื้อมากเท่าไหร่มหาเศรษฐีหรือว่าบริษัทโตๆมากเท่าไหร่นะแต่โดยรวมแล้วนะครับทั่วโลกเลยเนี่ยประชากรนะมีน้อยกว่า 7% เท่านั้นนะครับที่ลงทุนในส่วนของตัวโลกคริปโตหมายความว่าตอนนี้เราอยู่เพียงแค่หลักหน่วยเท่านั้นของคนทั่วโลกเนาะยังไม่ถึงหลัก10นะครับหรือว่ายังไม่เท่ากับการลงทุนที่เป็นการลงทุนหลักๆที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวตลาดอเมริกาหุ้นอเมริกาทองคำหรือว่าไอตัว ETF อะไรพวกนี้นะครับที่เราเคยรู้จักหมายความว่าโอกาสที่ Market Cap เนี่ยมันจะขยายใหญ่โตมากขึ้นเนี่ยก็ที่จะมีแก็บให้เราได้มากขึ้นเนาะตอนนี้อยู่ที่หลัก7เนาะขนาดหลัก7นะครับ Bitcoin ไปที่แสนได้แล้วแล้วถ้าเกิดว่ามันไปที่หลัก10ล่ะหรือไปที่หลัก20หรือ50ล่ะโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยนะว่ามันจะขนาดไหนครับเอาแค่หลัก10เนี่ยก็ถือว่าไปไกลแล้วนะสำหรับเจ้าตัว Bitcoin เนาะแล้วก็นะครับตลอดทั้งสัปดาห์เนาะกองทุน ETF ของ BlackRock เนี่ยก็ได้ซื้อไปแล้วทั้งหมดกว่า 5,699 BTC ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยในส่วนของตัวการขุด Bitcoin ที่มันสามารถขุดได้เพื่อที่จะรองรับความต้องการของ ETF หรือว่านักลงทุนในส่วนกระดานเทรดอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีเพียงแค่นะครับเฉลี่ยแล้วที่มันขุดได้ประมาณสัก 3,150 เท่านั้นเองนะหมายความว่าโอ้โหเอาแค่ ETF ของตัว BlackRock อันเดียวเนี่ยก็เกินนะครับความสามารถในการผลิตเข้าไปแล้ว ซึ่งมันก็จะนำมาซึ่งความหายากเนาะถ้าเกิดว่าหลังจากนี้หลาย ๆ ประเทศหลาย ๆ องค์กรหลาย ๆ บริษัทหรือว่าผู้คนนักลงทุนทั่วไปจะเอา Bitcoin เข้ามาไว้เนื่องจากว่าอนาคตจะมีกองทุนสำรอง Bitcoin ของแต่ละประเทศรวมถึงอเมริกาที่เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อด้วยเนี่ยก็จะยิ่งทำให้มันหายากมากขึ้น แล้วตอนนั้นเราก็ค่อยปล่อยของให้สำหรับคนที่ต้องการเนาะแต่ว่าราคาเนี่ยก็น่าจะไปไกลแล้วนะ แล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ยังแต่งตั้งคุณโบไฮนะครับให้เป็นผู้อำนวยการบริหารคริปโตเนาะในรัฐบาลของเขานะครับและเขาก็ยังมีนโยบายเนี่ยที่จะลดหย่อนภาษีครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาในปีหน้าเลยโอ้โหถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนาะคนก็จะมีเงินเหลือมากขึ้น ถ้าเกิดว่ามีเงินเหลือมากขึ้น อาจที่จะลงทุนมากขึ้นก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดูนะว่ามันจะเป็นยังไง แล้วประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ยังเสนอชื่อนะคุณสเตเฟนมิรานนะครับผู้ที่สนับสนุนสกุลเงินดิจิตอลอยู่แล้วนะครับให้เข้ามาดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาเศรษฐกิจอีกด้วยนะก็ถือว่าโอ้โหรอบตัวเนี่ยก็มีแต่เจ้าพ่อคริปโตเท่านั้นเลยนะทีนี้เรามาอัปเดตที่ตัว XRP กันก่อนนะครับ เพราะว่าข้อมูลเผยว่า XRP เนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหาครั้งใหญ่เลยนะ นักลงทุนเนี่ยเริ่มที่จะเหินหายเกลี้ยงออกไปนะครับอ่ะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ผิดสังเกตนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันครับ เพราะว่าจากข้อมูลของตัวLook on Chain นะหรือว่าข้อมูลของตัวจาก On Chain นะครับชี้เห็นว่าตอนนี้ XRP เนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหาครั้งใหญ่เนาะเพราะว่าเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมานะครับมีปริมาณการสร้างบัญชีใหม่บน XRP Ledger เนี่ยประมาณสัก 1,756 บัญชี ซึ่งลดลงอย่างแบบมาก ๆ เลยนะ เมื่อเทียบกับช่วง peak ที่แบบ peak ๆที่แบบเคยเปิดบัญชีใหม่กว่าประมาณสัก 30,000 บัญชีในวันเดียวนะ ตอนนี้ก็มีความเร็วในการเปิดบัญชีเนี่ยลดน้อยลงก็ไม่น่าเป็นแปลกใจนะครับ เนื่องจากว่า XRP เนี่ยไม่สามารถที่จะดึงดูดนักลงทุนใหม่ๆ ลงมาได้นะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาดึงดูดไปแล้วถูกไหมครับ ตอนนี้มันจะมีการที่คนเนี่ยไม่ได้เข้าไปหา XRP เหมือนกับตอนที่มัน peak เหมือนตอนนั้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปตอนนี้ก็อาจที่จะกลัวว่ามันจะดอยถูกไหมครับ เพราะว่าในส่วนของตัว XRP ก็ขึ้นไปสูงแล้ว Bitcoin ก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ อาจจะเป็นการพักตัวหรือว่าชะลอตัวของนักลงทุนเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะยังรอจังหวะอยู่นั่นเอง มันก็เลยส่งผลให้นะครับในส่วนของตัวอัตราการเปิดหรือว่าการสร้างบัญชีใหม่เนี่ยมันลดลงน้อยลงไปด้วยถูกไหมก็ใครจะเข้าไปจังหวะนี้ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเนาะแต่ก็เดี๋ยวเราจะคงจะได้เห็นนะข่าวดีๆเกี่ยวกับ XRP นะครับหลังจากที่มีการเปิดตัว stablecoin แล้วหรือว่าลง ตกลงกับศาลอะไรเรียบร้อยแล้วก็น่าจะได้มีการเรียกนักลงทุนกลับไปได้อีกเนาะตอนนี้นักลงทุนก็คงที่จะชะลอนะครับดูเหมือนกันว่าสถานการณ์จะเป็นไปอย่างไงเนาะเพราะว่าปัจจุบันใน XRP ก็อยู่ที่ประมาณสัก 2.16 ดอลลาร์เนาะก็มีแนวรับที่สำคัญประมาณสัก 2.15 อะไรประมาณนี้นะแต่ก็นะครับเราก็อย่าเพิ่งประมาทเนาะเพราะ Bitcoin ยังไม่ไปนะครับถ้าเกิดว่า Bitcoin ไม่ไปเหรียญอื่นก็ไม่ไปแต่ถ้าเกิด Bitcoin ไปเหรียญอื่นก็อาจจะไปเราอาจจะต้องรอดูสักนิดสักหน่อยเนาะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะ retest กลับขึ้นมาได้หรือเปล่าจากกราฟที่เพื่อนได้เห็นในตรงนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเติบโตหรือว่าคนกล้าลงทุนสักหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ระดับความกลัวและความโลภก็ต้องบอกนะครับว่าคนเนี่ยก็เริ่มที่จะกลัวๆลงมาบ้างนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปกันที่โอ้โห90 95 กันเลยและตอนนี้ลดลงมาอยู่ที่ประมาณสัก70 แล้วก็แน่นอนครับราคา Bitcoin มันลงมาเนาะมีข่าวจากตัว MT Gox เอยนะครับที่มีการโอนย้ายกระเป๋าไปนะครับแล้วก็ได้มีข่าวจากคุณลุงโจเรมพาเวลเข้าไปอีกด้วยก็เลยทำให้มีการลดลงมาแต่นอนครับมันมีลดได้มันก็มีขึ้นได้เนาะเดี๋ยวเราก็มาดูตอนที่มันขึ้นกันว่ามันจะขึ้นไปได้ไกลสักแค่ไหนนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ